เนี่ยสมมุติว่าเราเชื่อมเครื่องหนึ่งไว้อยู่นะ จริงๆอ่ะมันเชื่อมได้ห้าแต่ว่าจริงๆตามความเป็นจริงมันเชื่อมได้อันเดียว
ครับ
เนี่ยเรากดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เรากดเข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปไอ้ที่เชื่อมเครื่องนี้ไว้ไง เราต้องไปปิดก่อน เนี่ย ปิดอันนี้ก่อน เนี่ย
ครับ
มันต้องเปลี่ยนก่อนปุ๊บ พอเปลี่ยนเสร็จ ถ้าเป็นไปได้ก็ถอดตัวนี้ออกก่อนเนี่ย ถอดอื่นออกก่อน ถอดออกก่อน
ครับ
ทุกครั้งที่เราถอดออกนะ แนะนำให้ รีเซ็ตเครื่อง รีเซ็ต ปึ๊บ เห็นไหม ให้เครื่องมันบูตใหม่ก่อน เครื่องบูตใหม่ แล้วทีนี้ก็ไปค้นหาเลย ค้นหาที่จอ เจอเจอไหม
ยัง
อ่ารอแป๊บนึง เห็นไหมมาแล้ว อ่าเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้กดจับคู่ รอแป๊บนึง เห็นไหมถ้าเราค้นหาโดยที่เราไปปิดอันอันเดิมหรือว่าถอดอันเดิมออกมันจะง่าย
ครับ
รอแป๊บนึงนะมันมีสองอันนะ เนี่ยเรากดนะเห็นไหม ไอ้เขียวต้องเขียวโผล่ขึ้นมาแล้วก็แดงตรงนี้ส้มตรงนี้ต้องชัดขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมสองอันมันจะต้องเชื่อม เนี่ย เสร็จปุ๊บ แล้วก็ลองเปิดเพลงดู แล้วแล้วก็ไปเมนูนี้บลูทูธ ถ้ามันเชื่อมอย่างเงี้ยรอก่อนแป๊บหนึ่ง นะถ้าอย่างนี้มาแล้วได้แล้ว
ครับ
เปิดเพลงได้เลยครับ สุดเลย
บาท แล้วใส่โค้ด cash ยี่สิบห้า C A S
โอเค เสร็จ